สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ซึ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแล้วว่าการละเล่นพื้นบ้านนั้นมีมากมายหลายประเภท ซึ่งวันนี้นะคะเราจะยกตัวอย่างมาหนึ่งประเภท นั่นก็คือกระต่ายขาเดียว
เอะแล้ววิธีการเล่นล่ะคะ
วิธีการเล่นนะคะ เราจะกำหนดเขตพื้นที่ในการเล่นแล้วก็จะกำหนดเส้นออกด้วย ฝั่งกระต่ายนะคะ ก็จะคิดคำขึ้นมาหนึ่งคำโดยให้มีจำนวนพยางค์เท่ากับจำนวนผู้เล่น เมื่อกระต่ายนะคะ คิดคำเสร็จแล้วเราก็จะให้ผู้เล่นนะคะ เลือกว่าจะเอาพยางค์ไหน ยกตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่นคำว่าท้องฟ้านะคะ สมมติว่าให้กระต่ายตัวที่หนึ่งเป็นคำว่าท้องนะคะ กระต่ายตัวที่สองเป็นคำว่าฟ้านะคะ ถ้าผู้เล่นเลือกคำว่าฟ้านะคะ กระต่ายที่เป็นฟ้านะคะ จะต้องรีบกระโดดขาเดียว ไล่แปะฝ่ายผู้เล่นนะคะ ถ้ากระต่ายนะคะเอาขาแตะพื้นหรือว่าสลับเท้านะคะ ผู้เล่นจะต้องเลือกกระต่ายตัวใหม่ค่ะ แต่ถ้ากระต่ายแตะได้หมดหรือว่าผู้เล่นนะคะ ออกจากเส้นแบ่งเขตนะคะ ผู้เล่นนะคะก็จะหมดสิทธิ์ในการเป็นผู้เล่น และต้องไปเป็นฝ่ายกระต่ายแทนค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นกรอบพื้นที่ในการเล่นนะคะ จากจุดนี้
ค่ะน้ำ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้จากการละเล่นกีฬาพื้นบ้านนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ด้านด้วยกันได้แก่ หนึ่ง นะคะ ด้านร่างกายนะคะ ก็คือทำให้เรานะคะสามารถออกกำลังกายไปในตัวนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ด้านที่สองนะคะ ด้านสติปัญญานะคะ ด้านสติปัญญานะคะ ก็จะทำให้มีสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้พัฒนาด้านสติปัญญาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ด้านที่สามนะคะ ด้านอารมณ์ก็จะทำให้เรานะคะมีความเพลิดเพลิน มีความสุนทรียภาพในการเล่นนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคะรู้สึกเพลิดเพลิน มีความรู้สึกแจ่มใสนั่นเองค่ะ และด้านที่สี่นะคะ ก็คือด้านสุดท้ายก็คือด้านสังคมนั่นเอง ด้านสังคมนะคะก็จะทำให้เรานะคะได้รู้จักการเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะทำให้เรานะคะรู้จักการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และก็การเล่นเป็นหมู่คณะนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะก็ขอจบการสาธิตการเล่นกระต่ายขาเดียวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พื้นที่ในการเล่นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ
สาม สอง หนึ่ง
นี่นะคะก็จะเป็นกรอบพื้นที่ในการเล่นนะคะ จากจุดนี้ เห็นอะไร
ใบไม้
เอาคำว่าใบ
สาม สอง หนึ่ง
ค่ะ ด้านที่สองนะคะ